ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับช่องทองพูนผ้ารวยอีกคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวทองพูนก็ได้ยินข่าวว่า คุณพ่อทองล่าเนาะครับเนาะคุณพ่อทองล่าเพิ่นฝันเพิ่นฝันแปลกๆครับเพิ่นฝันว่ามีคนมาดึงขาว่าซั่นตอนนอนเนาะครับเนาะนอนอยู่กับฝันมีว่ามีคนมาดึงขา ดึงขาแล้วก็บอกเลขว่าซั่นเรื่องเล่าวความฝันของคุณพ่อทองล่าสิเป็นแนวใดบ่าวทองพูนกับบ่พลาดก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันของคุณพ่อทองล่าเนาะครับเนาะไปครับ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อทองลาสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพ่อทองล่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทุกคนเด้อ FC ทั้งหลาย
สวัสดีค่ะ
สาธุสาธุครับ
มาโศกมาหมานว่ามันนี่ขึ้นมาหลายผู้หลายคนเนี่ย
แม่น ครับผมผมยินข่าวนี่ล่ะครับผมยินข่าวดีครับเว้าสู่ฟังหนะครับเป็นจังไดครับเรื่องราวครับคุณพ่อ
ค่ะ
โอ้ยก็นอนทุกมื้อก็นอนทุกมื้อนั่นล่ะแต่ก็มื้อคืนนี่ฝันต่างกว่าคุมื้ออยู่
ปกตินี่ก็ฝันดูอยู่บ่ครับ
ธรรมดาก็บ่ค่อยฝันดอก
ครับ
มื้อคืนนี่คือฝันฝันแปลกๆฝันว่าคนมาดึงขา
ค่ะ
ดึงขาข้างไหนครับ
ข้างซ้ายนั่นนะ
ข้างทางนี้เนาะ
แม่นข้างซ้ายขาข้างซ้าย
ข้างซ้ายครับท่านผู้ชม
อืม อืม
ความรู้สึกมันเป็นแนวใดครับ
เย็นบาบโลดคือยังสิมาให้โชคให้ลาภบ่จังว่าบ่เคยฝันจักเทื่อ
ครับจั่งใดต่อครับบัดนี้
อืม มันเป็นแสงมาออกมาเมียขึ้นก็บ่เห็นหยังก็นอนหลับไปอีกคือเก่า
อืม
เป็นแสงวาบขึ้นมาคราวเดียว
แม่น
แล้วก็นอนต่อ
แล้วก็นอนต่อวานบ่มีหยัง
ครับ
อืม
หลับไปก็มาดึงขาอีกบาดนี้
อืม
ว่าอิหยังน้อลุกขึ้นมาไปเปิดฟืนเปิดไฟแล้วก็บ่เห็นหยัง
อืมครับ
ก็ก็นอนลงอีกบาดนี้ก็มีแสงขึ้นมาอีกบาดมันเป็นจั่งใด
ครับ
แสงมันมันมาให้เลขบ่เลขตัวนี้ล่ะมาเบิ่ง
ไผไผเอาให้ครับไผให้
ก็แม่นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบ่มาให้คือจั่งใด
อืม
แตกขึ้นมาเลยบ่ครับ
แม่นคือว่า456เด้อเพิ่นว่า
อืม
มา
หูยินเลยบ่ครับนี่
เออเสียงเพิ่นเว้ามา
อืม
ครับ
หกกับ456นี่ก็อ่าไปเสี่ยงลองเบิ่งว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาเน้นๆตัวนี้ว่า 456กับ63เพิ่นว่า
ครับ ครับสอง
3
สิมาร่ำมารวยอีหลีบ่ว่าซั่นมันคือทุกข์คือยาก
ครับอุสาธุสาธุ
บัดนี้เลยตื่นขึ้นก็มีส่ำนี้ล่ะ
ครับ
คนที่ดึงขาคุณตาขึ้นมานี่ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เป็นผู้ชายผู้เฒ่า
อืมเป็น
เป็นเสียงผู้เฒ่า
แม่นเป็นผู้เฒ่า มันปลุกปลุกมาเอาโชคเอาลาภบ่จั่งว่า
เห็น เฒ่านี่ประมาณจักปีคะคุณพ่อ
ประมาณ60กว่าอยู่
อืมครับ
หกสิบกว่าปีเนาะค่ะ
เออ 60ไปหา70พู้นล่ะ
ครับผมก็บ่เป็นหยังเนาะเพิ่นบอกเลขแล้วเนาะ
เออ
ผมยิน
สงสัยสงสัยมาให้โชคบ่จั่งว่า
อืมครับๆๆ
รู้จักเพิ่นเป็นการส่วนตัวบ่คะ เป็นคนรู้จักบ่
บ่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 รู้จักกันเลยบ่เคยเห็นหน้าจักเที่ย
อืม ครับสงสัยสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
เออ
ครับเพิ่นมาให้โชคครับแต่บ้านเลขที่บ่ต้องเอาเนาะครับ FC เนาะเพราะว่าภูมิเจ้าที่เจ้าทางหรืออาจสิสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบ้านนี่เพิ่นจะให้โชคพ่อทองลาก็ได้เพิ่นก็เป็นผู้ที่อยู่ในศีลธรรมเก็บดอกไม้ไหว้พระอยู่ตลอดครับเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงครับท่านผู้ชม อันขาเพิ่นนี่ก็อยากบาดขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อหรืออันขามันกระตุกเองบ่ <laughs> อ่ะเนาะครับเพราะว่ามันกระตุกตัวนี้ข้างขวาเนาะครับข้างพันไว้นี่
แม่น
ข้างพันไว้นี่เป็นข้างขวา
อ่าเป็นบาดเป็นแผลแมงวันตอมหลายก็เลยมัดไว้
มัดไว้ครับ แต่กระตุกข้างซ้ายเนาะครับ
แม่น
โอ้สั่งแปลกสั่งแปลกนี่ล่ะเขาว่าผีดึงขาก็ได้ครับ คุณพ่อ
อืม
อืมเนาะลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับกับ คุณพ่อทองล่าของเฮาครับ ติดตามไปฝาก FC เป็นงวดแรกครับ อันนี้เพิ่นก็เป็นผู้ที่มีโชคมีลาภมาคือกันครับงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าจังๆครับท่านผู้ชมเนาะ5353 ครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2566 นี่ครับ ก็ได้เลข 3 ตัวมาแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวเบาแอมมาตรงกับทีมงานนี่สิจดไว้แคปหน้าจอครับ เอาพี่คำพูดพาเราถามหยังอีกครับ
เอ่อคุณตาเคยฝันแนวนี้อยู่บ่คะ
ป้าคุณอา
ก็บ่เคยฝันจักเที่ย
บ่เคยฝันจักเที่ยเนาะ
บ่
ครับผม ครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
ก็มีส่ำนี่ล่ะ
โอ้ยกราบขอบพระคุณครับผม
ขอขออนุญาตถามอีกคำถามหนึ่งเด้อค่ะ คุณพ่อนี่อายุเท่าใดคะ
อายุนี่ก็50 57 58นี่ล่ะบ่ทันถึง60ดอก
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดเนาะค่ะ อยู่ระหว่างนี้เนาะค่ะ
เออ
ค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีคร
ครับ
ั บครับผม
ครับ ขอบคุณครับ ครับผมหลังจากได้ฟังความฝันของคุณพ่อทองลาเนาะครับเนาะวันนี้บ่าวต้องพูดก็สิได้มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อทองลาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเนาะครับเนาะว่าตัวเลขเพิ่นมีตัวใดแน่ตัวเลขของคุณพ่อทองลาเนาะครับเนาะก็มี456ครับ456กับ63ครับ63ครับงวดวันที่16 สิงหาคม2566เนาะครับเนาะก็อย่าลืมเอาไปตัดล่องเหรียญเบิ่งเนาะครับเนาะผู้ชมอาจจะมีโชคใหญ่กับคุณพ่อทองลาเนาะครับเนาะ เพราะว่าเลขเพิ่นฝันดีเพิ่นว่าให้ท่านผู้ชมไปลองเสี่ยงโชคเบิ่งอาจสิมีโชคใหญ่กับคุณพ่อทองลาเนาะครับเนาะคลิปนี้ว่าต้องพูดก็ขอปิดไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูนได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะขอบคุณครับ